ดูครับเพื่อนๆ ดูดูดูอ้อน เนี่ยอาการแมวอ้อนครับอ้อนจริงๆครับ อ้อนไม่รู้จะเอาอะไรครับดูดูมือครับดูมือน้องครับดูดูโอ้โห พ่อถ่ายหนูถึงว่าพ่อถ่ายหนู ดูมือครับ สวัสดีครับเพื่อนๆขณะนี้เวลา เที่ยงคืนกว่าดูน้องไอติมครับ นี่ น้องกำลังอ้อนพ่ออยู่ครับโอ้ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะ ดูดูดูทำดูทำดูทำครับเพื่อนๆโอ้หนูจะเอาอะไรครับ ติมจะเอาอะไรลูกฮะ ไหนติมบอกมาที่ติมจะเอาอะไรนะ ทำไมถึงอ้อนอย่างนี้ลูกฮะ ติมจะเอาอะไรครับดูครับดูครับ ดูดูดูเขานะ โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะดูดูดูทำดู ดูครับอืม อืมสุดหล่อพ่อ ก็ ลงมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ น้องก็ตามมา ตามมาปุ๊บเนี่ยอาการเป็นอย่างนี้ครับ ดูครับ ดูอาการน้องครับ เออจะอ้อนอะไรนักหนาลูกฮะ ห่างพ่อไม่ได้เลยฮะ หืม ห่างไม่ได้เลยอืมดูดิ เนี่ยดูดูดูครับเพื่อนๆ ดูดูดูอ้อน อืมเนี่ยอาการแมวอ้อนครับอ้อนจริงๆครับ อ้อนไม่รู้จะเอาอะไรครับดูดูมือครับดูมือน้องครับดูดูโอ้โห พ่อถ่ายหนูถึงว่าพ่อถ่ายหนู ดูมือครับเอาอะไรครับ อืมเนี่ยเพื่อนๆเห็นยัง อยากทราบว่าแมวบ้านใครอ้อนเก่งเหมือนน้องติมมั่งครับ ถ้าอ้อนเก่งก็คอมเมนต์มาได้เลยครับใต้โพสต์เลยครับว่าอ้อนกันอาการอ้อนยังไงดูครับดูดูดูมือน้อง ดูดูทำดูทำอ่านดูหน้าน้อง <laughs> เออ สุดๆเลยครับน้องติมเนี่ย อืม อืม ทำไมถึงไม่นอนอ่ะติมนะ ไม่ยอมนอนของแม่นะของแม่เนี่ยแม่ตีอยู่นะ อืม พ่อเก็บก่อนพ่อเก็บก่อน พ่อเก็บแล้ว นี่ก็อ้อนเหมือนเดิม นะเดี๋ยวผมเดินนะดูเพื่อน ดู ดูครับ <laughs> <laughs> ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมครับไม่ยอมให้ห่างเลย ขึ้นเห็นไหม ไม่ยอมให้ห่างเลยไม่ห่างเลยนี่เดี๋ยวดูดูดู โอ้ อ่ะ อ่ะหันทางนี้ครับ ดูครับ ไม่ยอมครับไม่ยอม <laughs> โอ้ยก็ไม่ยอมอ่ะ <laughs> ไม่ยอมให้พ่อไปไหน <laughs> โอ้ขนาดนี้เลยลูกนะ โอ้ไม่ยอมให้พ่อไปไหนเลยอ่ะดูอ่ะ ไม่ได้ครับ ห่างไม่ได้เลยอ่ะดูดิ โอ้ ขนาดนี้เลยอาการหนักกันเนี่ยพ่อว่าหยุดครับยังไม่หยุด ดูน้องทำครับดูน้องทำ นี่ วนสิบรอบแล้วนะเนี่ย อืมวนสิบรอบแล้วไม่ให้พ่อไปไหน เนี่ย อืมอ่ะหนีขึ้นบ้านดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวผมหนีขึ้นบ้านครับดู <laughs> ไม่ยอมครับ ดูดูดู เออ เดี๋ยวเขาปิดไฟก่อน <laughs> เออ ไม่ยอมครับไม่ยอม ดูครับ อืม ไปครับอ่ะไปขึ้นมา เดี๋ยว ดูครับดู ไม่ให้ไปไหนเลยอ่ะ โอ้รักพ่อจังเลยอ่ะดูดู อืม ขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับ เดี๋ยวพ่อกับปิมขึ้นไปนอนก่อนครับ ปิมไม่ยอมอ่ะดูครับอ้อน ดูแม่อ้อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning.